เฮ้ยอ่ะเฮ้ย ก็โอเคครับทุกคน อ๋อโอ้ไม่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยผม ขอหลับพี นี่เราก็จะมาเล่นเกม Hungry Shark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  มาวันนี้เราก็จะมารีวิว ตัวฉลามตัวนี้นะเป็นฉลาม ที่เป็นถ้าตอนมืดเขาจะกลายเป็น หมานะครับเราจะมาลองเล่นกันดีฝ่านะครับผมขอปิดอันนี้นะ เพื่อมันจะไม่มีเสียงรบกวนนะครับอ้าว เกิดมาเป็นตอนมืดนะครับก็เสร็จโจนะสิน้อง <laughs> ผมก็ยังไม่รู้ความสามารถตัวนี้เช่นเคยนะครับ อ้าย จะความสามารถเหมือนเดิมไหมเนี่ย โอเคผมว่านะความสามารถมันน่าจะไม่มี ผมอยากให้มันมีความสามารถเหมือนเดิมจ้ะ อ้อม โอ้โห งำงำเฮ้ย โอ้โหแม่งตีลังกาสามตลบ สามตลบสามตลกสามมาดูเลย อย่ามายุ่ง ยังไงเหรอตอนกลางคืนแบบ ตอนกลางคืนจะแข็งแกร่งเหรอยังไง แล้วตอนเช้าอ่ะกลับแล้ว ไงอ่ะ ตอนมืดจะแข็งแกร่งเหรอ ตอนเช้าจะไม่แข็งแกร่งเหรอ ยังไงวะท่านผู้ชม ตัวเนี้ยอยากให้มันโหดนะต้องเป็นตอนมืดนะท่านผู้ชม โอ๊ย ยังไม่ไปถึงไหนเลยเวงกูตายซะแล้ว ไปไหน ไปไหน ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นปลาฉลามที่มีบาดแผลนะครับ เพราะดูจากบาดแผลเขาผมว่าเขาต้องสู้มาเยอะแน่ อุ๊ย ตอนนี้มันไม่โหดอะไรเลย แล้วผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าความสามารถมันมีอะไร นอกจากแค่มันเปลี่ยนร่างได้แค่ตอนมืด
ลองตีนาแล้วเพลงพิเศษหนูก็ทำได้นะคะถ้าเราชอบจริง
ไหนลองดูสิโอ ไอพวกนี้เต็มเลยว่ะ ไอแมวน้ำเนี่ย มืดยัง อย่าอ้อย มันบังคับไม่ได้ว่ะ เฮ้ยกลางคืนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยชิบหายหนีฉลาม
ฝากให้ลองแล้ว
งำ งำ เควาโดเซ โอ้ my โอ้ my โอ้ my god งำงำเฮ้ยทุกคน ผมมีเพลงครับผมมีเพลงเล่น ไม่ไงฉันเลเวล4แล้วรับรองว่าพวกแกคงไม่มีปัญญาใช่ไหมล่ะ ชับ ดูสกอร์ฉันสี่วัยรุ่นเฮ้ย คืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย คืออะไรวะ ช่วงโกลาส ช่วงโกลาสทำไมหน้าตามันเป็นงั้นอะท่านผู้ชม งำโอ้ย งำ โอ้ยอ้าวกลับร่างแล้ว อยากช่วงโกราดิกอะ งำงำงำ ผมรู้แล้ว เราจะเล่นให้ครบ10 นาทีนะครับแล้วเราก็ จะเลิกเล่นนะครับแล้วก็จะจบคลิป เหมือนอะไรนะนารูโตะเกมอะ10 นาที อ๋ออีกแล้ว เจ้าเก่าละเดิมนะที่ผมได้ไปโดนนะครับมา ผมไม่เชื่อผมไม่รู้นะว่าไอ้ตัวนี้มีความสามารถอะไรอีกครั้ง เพราะฉะนั้นนะใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์หน่อยเฮ้ยมึงไอ้เฮ้ย ปูนี่ไปเวน เฮ้ยทุกคนผมอยากกัดคนนะ โอ้ทุกคนสกอร์ผมประมาณแสนได้แล้วอ่ะ อ้าว ทุกคนผมกินไม่ได้ เฮ้ยทุกคนเช้ามืดแล้วเหรอ ทำไมทะเลมันกลายเป็นสีแดงทำไมโลกของเรามันวุ่นวายอังอายเจ็บแค่นี้ไม่ถึงตายอังอาย ฮ่า มาแล้วข้ากลับมาอีกครั้งในช่วงหมาประกักกู นี่นะกัดแม่งเลย เอาเรื่องกูฮะไอพวกปลาโง่แกเอาเรื่องฉันเหรอ นี่แหละฉันกินโอ้กินทีเดียวเป็นกระจอมเลย โอชิบไก่แล้ว <laughs> เฮ้ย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  ยังไงวะตัวเนี้ยความสามารถมีดีแล้ว ซิบมัวทีฟอกดอก เงี้ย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 เฮ้ยเอาละไอ้เจ๊สัก ยา งม เฮ้ยเจ้า ไม่เฮ้ยทำไมฉันวันนี้ฉันตายเยอะจังวะ อ๋อจะคือ ถ้ามันตอนเช้าแล้วเนี่ยเราจะไม่ตายอ๋อนี่เหรอข้อดีข้อดีขอบคุณข้อดี ทุกคนผมจะกินนก งาม อ้าวหัวทิ่ม คอเคล็ด หัวทิ่มคอเคล็ดหัวทิ่มคอเคล็ด ทิ่มโอ้ยเอาไปละครับผมจะกัด ทั้งแขนทั้งขาและตัวฉันจะฟันไม่เหลือเลย อะไรมันพูดไงวะครับมันดิดอะ ทั้งแขนทั้งขาและตัวฉันจะ ฟันไม่เหลือเป็นชิ้นๆเลย โอ้ยไอเวน ไอ้นี่มันก็กัดจังเลยโอ้ยมึงเอาใช่ไหมเนี่ยมึงทุกคลิปเลยทุกคลิปเลยที่กูโดนมึงย่ำเนี่ย <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งตายดิเราตายบ่อยแล้วทำไมคลิปนี้ตายบ่อยจัง คลิปนั้นยังไม่ตายเลย คลิปนี้เราจะมาตายได้ยังไงวะ กลับร่างแล้ว ผมไม่อยู่เลยอะ โอ้ยเฮ้ย ช่วงโกรัช เฮ้ยโกรัชโกรัชผมแข็งแกร่งขึ้นท่านผู้ชม โอเคมันแข็งแกร่งไหมไม่แข็งเลยอะ เฮ้ย ทุกคน นกผมจะกินนก อุ้ยผมจะเป็นลูฟี่ ผมจะใช้ออยอีกแล้วระเบิดอีกแล้ว งำงำ งำ อ้าวใครเข้ามาตายหมดนะจังหวะเนี้ย งำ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 ทุกคนอ้าวเฮลิคอปเตอร์ ผมไม่ได้เจอมันตั้งแต่คลิปไอ้ผมรีวิวไอ้ปลาฉลามผีนั่นผมไม่เห็นเจอไอ้ตัวนั้นอีกเลยอะไอ้ตัวที่มันบินอะตัวที่ผมฆ่าไปอะไม่น่าฆ่ามันเลยอะ คือผมไม่ได้ฆ่ามันอยู่แล้วอะมันตายเองอะ ผมแค่จะเดินผ่านมันเองอะผมอยากทักทายกับมันอะท่านผู้ชมแต่มันตายไปแล้วอะ อ้ำ ตายแม่ง <laughs> ตายเลยวะ เฮ้ยทุกคนมนุษย์ โอ๊ยโอ๊ย น้อย อาหารเต็มเลยวันนี้ มันโอชาเต็งเต็ง งำ โอ้ยโอ้ยอีเวนนี่อีกแล้ว งำ อะไรโอ้ยไอแมวไอนี่ผมรู้แล้ว ถ้าอาชีพผมครบถึง13นาทีเราก็จะ จบคลิปนะจะได้เหมือนคลิปเมื่อ ตอนนั้นด้วยนะมือโอ้ย ข้อดีคือมันพังหินได้ ชื่ย ไม่เลวนะแกเนี่ยเจ้าฉลาม ฉันจะเรียกแกว่าเจ้าเสือ อีกแล้ววันพีชมาอีกแล้ว อาสเกโยคีอิตาอาจจะมาอูชูเกะอาชูเกะ อะไรมึงยืนทำไมเนี่ย โอ้ยติด จ่านายจ๋าติดจ่านายจ๋า โอ้ยจะให้กินไหมวันนี้ เอ้ยบินได้ฉลามบินได้ พี่น้องงำงำ เอ้ยไม่ได้งี้ จริงผมไม่แน่ใจว่ากินอะไรจะทำให้เราเนี่ยไม่ตายนะครับโอ้โห ขอเจริญอาหารมากเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นึกว่าโมโมโนสุเกะโดนจับตัว โมโมโนสุเกะจะกำลังไปฉันยิงปืนใหญ่ไปแล้วโอ้ย อ้า เฮ้ย เฮ้ยเจ้าปลาฉลาม เฮ้ยเอาไปล่ะเอาไปล่ะเฮ้ยเฮ้ยไอปลาฉลามพวกนี้ทำไมมึงไม่ยิงวะมึงไม่ยิงทำไมกูเนี่ยกูปลาฉลามได้ยีนะเว้ย กูช่วยมึงนะ โอ้ยกูไม่ไหวแล้วโอ้โหโอ้กูไปก็ได้อ่ะ ได้ พวกแกต้องตายให้หมด ฉันจะกินฉันทั้งแขนและขาทั้งตัวฉันจะกัดไปให้ไม่เหลือซากเลยคอยดู ไอ้คน งาม อีกแล้วไอ้ตัวนี้อีกแล้ว อีพีน่าต้องรีวิวตัวเมื่อกี้ไหมเนี่ย เห็นมันมาบ่อยมากเลย
คุณตั้มธันวาของเราคือ A นะครับ
ไปแล้ว
สมชายนะครับคือ B ครับ
เฮ้ยทุกคนมืดแล้วเปลี่ยนร่าง โอ้ my god เราต้องเก่งมากเราต้องเก่งขึ้นนี่โอ้ ทุกคนผมจะตายโอ้ย เร็วอย่าเพิ่งตายเร็วยังไม่ครบ13 นาทีเลยจะตายแล้วเหรอ เนี่ยเอาเฮลิคอปเตอร์นี่หว่า ผมอยากกินอ่ะ ผมอยากกินคนอีกครั้งอ่ะ งำงำ เออ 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 กินให้ไป กินให้หมด ตอนนี้นะเข้าสู่ช่วงโกรัสตอนนี้นะครับปลาฉลามกลายเป็นปลาโลมาไปเลย กันทีเดียวนะครับ อุ้ยครั้งนี้แต้มอุ้ยทุกคน ลูฟี่ครับ ลูฟี่
ทุกวันนี้ต้องใส่แมสอาจเกิดรอยบนหน้า อย่าลืมใช้กิฟฟารีนไฮยานะคะ ขายไป2 ล้านขวด
แล้วอ้วนเหรอวะ แล้วขึ้นทีเดียวมันระเบิดเลยอะแล้วอ้วนเหรอ นี่ งำ โอเค ทุกคนคลิปครบ 13 นาทีแล้วนะครับผม ก็ ต้องจากลา กันไปในทีนี้ โอ้ my god แต้มนี่น่าจะเยอะหรือเปล่า น่าจะเยอะกว่าคลิปที่แล้วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ
แบบนี้ต้องเสกความอร่อยใหม่บีบี
โอเคทุกคนหรือว่าผมจะรีวิวตัวนี้อีกครั้งไหม ไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน คลิปนี้ก็บ๊ายบาย โอ้ทุกคนดูดิ ตัวมันเยอะมากเลยนะ